สวัสดีค่ะ ตอนยามมื้อเช้าย่างออกกำลังกายกับน้องหมาจ้า เดินวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูเรือไปเรื่อยๆ เบิ่งเรือพี่น้อง หม่องเขาเจ้าจอดเรือ อู่เรือ บ้านนี้เขามักเรือ แม่น้ำก็หลายหลาย กันหน้าฮ้อนพากันเอาเรือลงน้ำ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ฉันเดินก้าวไปที่ไหนนำ <laughs> น้องหมา น้องหมาพาเดิน ถ้าบ่มีน้องหมานี่ก็บ่ได้ย่างเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีน้องหมา นี่ล่ะค่ะเมือง sweden พาย่างชมไปเรื่อยๆ พู้น ท่าน้ำเรือหลายหลาย มีแต่คันงามๆ เขาจัดสถานที่ท่องเที่ยว เรือใบ มีทุกรูปแบบ ว่าสิเป็นเรืออีหยังพุ้น ทางพุ้นก็ว่าซั่น โอ้
Titta nu när de tar upp det.
อ๋อ อันนี้เรือใบ 197 หวยเด้อนั่น <laughs> นี่จ้ะ ท่าน้ำค่ะเพิ่น อันนี้ที่เมืองเชอปปิ้ง เอ้ย นีเชอปปิ้ง อันน่ะสวยงามจ้า บรรยากาศพุ้นน่ะ มีน้องเป็ด น้องเป็ดว่ายน้ำนำ เบิ่งพี่น้อง น้องเป็ดกาบกาบ ก็น้องหมาออกมาเดิน ฮัลโหลน้องหมา น้องมักซี่ มักซี่ หากินหยังน้อบาดนี้ แต่หาปลาบ่ลูก น้องพ่อใหญ่เพิ่นนั่งซ่อมเรือ นี่ล่ะจ้า ชีวิตบ้านๆ อยู่เมืองนอก ก็ไม่แตกต่างกับเมืองไทยเท่าไหร่หรอก ก็บ่แตกต่างกันหยังดอกค่ะพี่น้อง อยู่เมืองบ้านนี่ แค่เฮาบ่มีไฮ่มีนาเฮ็ด ก็หากินตามประสา บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน พุ้นล่ะ โอ้ย จ้ะ ไปเรื่อยๆ จ้า จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เมียฝรั่ง in Sweden จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มารับชมรับนะคะ